จับสัญญาณราคาทองคำกันหน่อยนะคะ ช่วงนี้กับคุณพีระพงศ์วิริยะนุเคราะห์ค่ะ นักวิเคราะห์การลงทุนอาวุโสจากออสสิริสอยู่กับเรา สวัสดีค่ะคุณน็อตค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ประเมินทิศทางราคาทองคำยังไงดีคะ โดยเฉพาะค่ำคืนนี้ที่จะมีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐสำคัญสำคัญออกมาค่ะ
ค่ำคืนนี้นะครับก็อยากจะให้ติดตามกันในส่วนของตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเลยช่วงเวลา สองทุ่มครึ่งนะครับก็ตลาดนะครับตอนนี้คาดการณ์กันว่านะครับจะมีการปรับตัวขึ้นนะครับค่อนข้างรุนแรงเลยประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ตำแหน่งนะครับจากเดิมที่ระดับ หนึ่งหมื่นสองพัน ตำแหน่งนะครับผมหากตัวเลขประกาศนะครับออกมาตามคาดอาจส่งผลลบต่อราคาทองคำได้นะครับเนื่องจากเป็นการสะท้อนถึงภาคการจ้างงานของสหรัฐที่ยังคงแข็งแกร่งอยู่นั่นเองนะครับและอาจจะส่งผลทำให้ธนาคารกลางสหรัฐครับกลับมาประเมินการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับในช่วงของกลางเดือนธันวาคมนี้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับนอกจากนี้ในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับผมนะฮะยังมีในส่วนของการประกาศอัตราการว่างงานและรายได้รายได้เฉลี่ยนะครับรายชั่วโมงของเดือนตุลาคมของฝั่งสหรัฐด้วยเช่นกันครับซึ่งตอนนี้นะครับตลาดคาดการณ์กันว่านะครับอาจปรับตัวลดลงเล็กน้อยนะครับซึ่งอาจส่งผลบวกต่อราคาทองคำนะครับหากประกาศออกมาปรับตัวลดจริงตามคาดครับผม
อืมครับทีนี้เองถ้าเกิดมองไปถึงระยะข้างหน้านะครับโอกาสที่ราคาทองคำจะกลับมาร้อนแรงได้อีกครั้งเนี่ยเรามองไปแล้วดูจะมีปัจจัยไหนที่พอจะหนุนนำได้บ้างครับ
ครับปัจจัยที่จะทำให้ราคาทองคำนะครับกลับมาร้อนแรงได้หนึ่งเลยคืนนี้นะครับถ้าในส่วนของตัวเลขการจ้างงานออกมาแย่นะครับส่วน ทางที่ตลาดคาดการณ์กันไว้นะครับเปอร์เซ็นต์การที่จะลดดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยนะครับในกลางเดือนหน้าเนี่ยจะปรับตัวสูงขึ้นนั่นเองนะครับตอนนี้อยู่ที่ระดับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ้างอิงจาก Fed Watch ทู นะครับซึ่งถ้าตัวนี้ขยับไป แปดสิบ เก้าสิบ นะครับปัจจัยนี่แหละนะครับจะทำให้ภาพรวมของตัวดอลลาร์นะครับมีแนวโน้มอ่อนค่าลงมาได้แล้วก็ทำให้ในส่วนของราคาทองมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อนั่นเองนะครับอีกทั้งในส่วนของปัจจัยที่ยังคงเป็นปัจจัยหนุนเราต่อทองอีกเรายังมองว่ามีอีกปัจจัยหนึ่งนั่นก็คือในส่วนของ กำลังซื้อนะครับในช่วงของ seasonal ทองคำช่วงเดือนธันวาคมนั่นเองนะครับจากที่เราไปกางสถิติออกมานะครับเราจะพบว่าในช่วงของเดือนธันวาคมเนี่ยย้อนหลังไปสิบปีเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยทองจะเคลื่อนไหวในลักษณะ sideway up ตลอดเลยนะครับผมหรือค่อยๆทะยานปรับตัวขึ้นนั่นเองนะครับก็มีเปอร์เซ็นต์อยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะปรับตัวขึ้นนะครับผมแล้วก็ในส่วนของอุปสงค์นะครับทองคำในอินเดียกับจีนนะครับซึ่งเป็นผู้บริโภคทองคำรายใหญ่ของโลกนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะปรับซื้อนะครับในช่วงของเทศกาลด้วยเช่นกัน
อืมค่ะ
นะครับ ครับผม
ค่ะ คุณน็อต ถ้าคุณน็อตมองเป็น sideway up นะคะ ถ้าดูตามสถิติที่ว่า seasonal ของทองด้วย เราประเมินกรอบของทองคำรับต้านยังไงบ้างคะ
ครับในส่วนของตัวกรอบการลงทุนนะครับเราจะมีในส่วนของแนวต้านหลักที่เราจะต้อง ลุ้นกันว่าให้ทองโลกเนี่ยเบรกไปได้นั่นก็คือในส่วนของ Gold Spot มา สองพันหก หกร้อยห้าสิบ นะครับถึง สองพันหกร้อยหกสิบห้า ถ้าเบรกโซนนี้อยู่นะครับผมนะฮะจะทำให้โมเมนตัมขาขึ้นเนี่ยกลับมาได้เปรียบแล้วทองนะครับน่าจะไปพิชิตแนวต้านอย่างน้อยเนี่ย สองพันหกร้อยแปดสิบแปด ถึง สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เนี่ยเป็นอย่างน้อยนะครับผมก็ลุ้นๆกันครับณตอนนั้นเนี่ยนะครับในส่วนของราคาทองไทยเนี่ยนะครับน่าจะไปแตะแถวๆราวประมาณ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทได้นะครับผมื
อ มค่ะ
ครับ คำแนะนำสำหรับผู้ลงทุนนะครับจังหวะการลงทุนในขณะนี้ต้องจับตาอย่างไรดีครับในช่วงที่กำลังจะมีตัวเลขสำคัญออกมาฮะ
ครับในส่วนของการแนะนำการลงทุนระยะสั้นก็มองว่านะครับระหว่างวันเนี่ยนะครับถ้า Gold Spot ตอนนี้นะครับวิ่งอยู่แถวประมาณ สองพันหกร้อยสี่สิบ นะครับถ้ายังไม่ผ่านนะครับคืนนี้ยังไม่ผ่านแนวต้านที่เราประมาณการเอาไว้ สองพันหกร้อยห้าสิบ ถึง สองพันหกร้อยหกสิบห้า นะครับอาจจะพิจารณาขายลงมาก่อนนะครับผมนะครับเพราะว่ายัง
ค่ะ อืม
time frame รายสี่ชั่วโมงรายหนึ่งชั่วโมงยังเป็นขาลงอยู่เลยแต่กลับกันนะครับหากเบรกไปได้เราจะแนะนำให้ follow buy ตามนะครับหรือทะลุ สองหกหกห้า ได้แล้วก็จะ follow buy แล้วก็ลุ้นที่แนวต้านถัดไปครับ สองพันหกร้อยแปดสิบแปด นะครับสำหรับใครที่รอซื้อนะครับราคาถูกลงหน่อยๆเนี่ยแล้วเราก็มองว่านะครับหากราคาทองหลุดประมาณ สองพันหกร้อยยี่สิบ หรือ สองพันหกร้อยเจ็ด ลงมาเนี่ยนะครับโอกาสที่จะได้ราคาทองราวๆประมาณ สี่หมื่นสองพัน เนี่ยนะครับเราจะเห็นราคาทองที่มีแนวโน้มที่จะได้ราคาทองถูกขึ้นนะครับเพราะณเพราะณตอนนั้นเนี่ยนะครับมันจะมีเส้นค่าเฉลี่ยหนึ่งร้อยรองรับเอาไว้นะครับ สองพันห้าร้อยแปดสิบ มีโอกาสเห็นถ้าหลุด สองพันหกร้อย ครับผม
ค่ะคุณน็อตคะประเมินทิศทางของค่าเงินแล้วดูทองไทยกันด้วยนะคะดอลลาร์อ่อนค่าบาทแข็งค่าเนาะตอนนี้ถ้าให้น้ำหนักในการลงทุนทองไทยทองโลกคุณน็อตมองว่าอันไหนน่าสนใจสำหรับผู้ลงทุนในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ดีคะ
ครับถ้าเป็นทองคำในประเทศนะครับมองว่าตัวสถานะฝั่งบายจะค่อนข้างได้เสียเปรียบตลาดเพราะว่าจะเห็นว่าในส่วนของเงินบาทนะครับก็วิ่งมาแตะสามสิบสี่บาทนะครับภาพแบบนี้นะครับจะทำให้ราคาทองเนี่ยนะครับดีดไปนะครับก็ดีดไปได้ไม่เยอะนะครับผมนะก็จะเน้นในส่วนของการปิดทำกำไรระยะสั้นนะครับเห็นผลต่างประมาณหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับก็แนะนำให้ออกนะครับในส่วนของ Gold Spot นะครับก็ไม่น่าจะ มีปัญหาเท่าไหร่นะนะครับไม่ว่าเพราะว่าไม่มีในส่วนของค่าเงินบาทมาเกี่ยวข้องเนาะก็จะให้ พิชิตนะครับตรงกลยุทธ์การแนะนำการลงทุนในกรอบแนวรับแนวต้านที่วางไว้นั่นเองนะครับ สองพันหกร้อย ถึง สองพันหกร้อยห้าสิบ นะครับเป็นกรอบการลงทุนนะครับแล้วก็รอเบรกว่าจะไปหลุดจากข้างใดข้างหนึ่งแล้วก็ค่อยๆ follow นะครับในส่วนของเทรนการลงทุนในกรอบนั้นครับ
ครับถามเผื่อผู้ลงทุนระยะยาวบ้างครับตอนนี้
ค่ะ อืม
Time Frame Day นะครับในเชิง pattern ระยะยาวเนี่ยทิศทางทองคำยังเป็นขาขึ้นอยู่นะฮะตอนนี้
ภาพรวมตอนนี้นะครับต้องบอกกันว่านะครับยังไม่เป็นขาขึ้นชัดเจนยังอยู่ในช่วงของพักฐาน การที่เขาจะกลับมาเป็นขาขึ้นนะครับจะต้องให้ในส่วนของกราฟแท่งเทียนนะครับไปทำไฮใหม่นะครับผมนะฮะซึ่งไฮเดิมนะครับที่ทำมาสูงสุดรอบก่อนเนี่ยนะครับณวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเนี่ยไปทำสูงสุดที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบหก เราก็คาดหวังว่านะครับเขาเนี่ยจะต้องฝ่าตัวเนี้ยปรับตัวสูงกว่า สองพันเจ็ดร้อยสิบหก ไปให้ได้เพื่อประคองเทรนให้เป็นเทรนขาขึ้นต่อนะครับแต่ถ้ายังทำไฮใหม่ไม่ได้นะครับแล้วก็ไฮรอบใหม่เนี่ยกลับเป็นไฮที่ลดลงเรามองว่ายังคงต้องซึมลงนะครับหรืออยู่ในช่วงของพักฐานแล้วก็เกาะตัวเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ
ค่ะค่ะจากกลยุทธ์ปัจจัยที่คุณน็อตเล่ามาทั้งหมดนี้นะคะความเสี่ยงอะไรนอกเหนือจากฝั่งของตัวเลขเศรษฐกิจที่เมื่อสักครู่ฉายภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์หรือว่ามีอะไรที่จะปะทุขึ้นมามองแล้วยังมีความเสี่ยงในระยะข้างหน้าที่ต้องจับตาบ้างคะ
ในส่วนของความเสี่ยงในระยะข้างหน้านะครับเราก็อยากจะให้ติดตามกันในส่วนของตัวนะครับความคิดเห็นเชิงนโยบายของคุณทรัมป์นิดหนึ่งเพราะว่าตัวนี้นะครับเอฟเฟกต์ต่อตลาดทองไม่ไม่น้อยเลยนะครับเราจะเห็นว่าในช่วงของการเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับ เพียงแค่คุณทรัมป์นะครับพูดถึงนโยบายนะครับผมนะที่จะทำให้ในส่วนของดอลลาร์มีโอกาสกลับมาแข็งค่าหรือเติบโตขึ้นเนี่ยเราก็เห็นว่าราคาทองเนี่ยอาจจะมีการทุบลงมาค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับที่หลักแบบนี้นะครับอาจจะให้ระวังพวกข่าวสารพวกนี้นะครับเป็นสิ่งสำคัญและนอกจากนี้เองครับก็ระมัดระวังในเรื่องของข่าวสงครามนะครับที่อาจจะมีการก่อตัวได้นะครับไม่แน่ไม่นอนนะครับผมตรงนี้อาจจะทำให้ไฟของตลาดทองกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะ
ครับคุณนนท์ครับในช่วงนี้เองราคาบิตคอยน์ก็ร้อนแรงมากนะครับทะยานมาแตะแสนแล้วแล้วก็อาจจะมีการย่อลงมาบ้างตัวนี้มาดูช่วงชิงความสนใจในมุมการลงทุนจากสินทรัพย์ทางเลือกนะครับจากบิตคอยน์ไปสู่ทองคำมากน้อยขนาดไหนฮะ
อืม
ครับในส่วนของ Bitcoin นะครับก็อย่างที่คุณเจอโรมพาเวลนะครับได้แสดงความคิดเห็นไปก่อนหน้านี้ว่านะครับ Bitcoin นะครับอาจจะไม่ใช่คู่แข่งของดอลลาร์นะครับแต่อาจจะมาเป็นคู่แข่งของทองคำนะครับผมนะฮะก็คือว่าในส่วนตอนตอนนี้เองครับทองคำก็มีคู่แข่งของตัว Bitcoin เข้ามาเนาะเพราะว่าจะเห็นว่าในช่วงของเอ่อช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ Bitcoin ค่อนข้างให้ผลตอบแทนที่ดีเลยนะครับแล้วก็ช่วงชิงนะครับกำลังซื้อของทองด้วยเช่นกันนะครับพอตลาดนะครับปรับตัวขึ้นนะครับเม็ดเงินนะครับที่ลงทุนในทองบางส่วนเนี่ยก็อาจจะโยกกันไปตามในส่วนของ Bitcoin ด้วยเช่นกันนะครับตรงนี้เราก็จะเห็นว่าในส่วนของเม็ดเงินเนี่ยมันก็จะมีการ movement ไปอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับตรงนี้เองครับก็ค่อนข้างมีผลต่อราคาทองคำนะครับผม